Home Sweet Home ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง Home Sweet Home เรามาควรเข้าเรื่องการกด subscribe ของเราดีกว่า แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ งั้นก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เกมแนว Home Sweet Home นั้นเป็นเกมแนวผี horror ที่เราต้องเผชิญหน้ากับผีหลาย ๆ ตัวที่เราเคยเจอในเกมนี้ เกมนี้ไม่ได้ง่ายนะ ค่อนข้างยากเลยล่ะ แล้วก็คุณต้องมีสติด้วย เกมนี้ก็มีที่ให้คุณ checkpoint ในระหว่างทาง
Yeah, boy.
สิ่งที่คุณถวายนั้นก็คือพวกไข่หรือข้าวต้มหรือเหี้ยอะไรสักอย่างนี่แหละ เมื่อคนเอาของมาถวายนั้น มันก็จะมีมือโผล่ออกมาแบบนี้ ใช่ มันจะเอาของมึงไปเลย แล้วมันจะเป็นจุด checkpoint ที่ดีเหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วครับสภาพคนเล่นขี้แตกขี้แตนไปเลย ส่วนสภาพนางรำก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งตัวสูงๆใส่ชุดนางรำผ้าสบายสีแดงแล้วก็กางเกงคล้ายๆกับสมัยก่อน แล้วก็ถวมสวมอะไรสักอย่างข้างบน แล้วก็มีดอกไม้สีแดงอยู่ข้างๆ แล้วก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้จุ๊บๆบ๊ายบายน้องรัก